สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรบำรุงเสน่ห์จันทร์นะคะ ค่ะสูตรที่ป้าม๊อกจะทำในวันนี้นะคะ จะช่วยบำรุงนะคะ ใบนะคะ ให้ใบใหญ่ใบมันวาวนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ใบมันวาวเลยค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ใบหนานะคะ พร้อมกับบำรุงลำต้นนะคะ เพื่อนๆให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะเร่งการแตกหน่อแตกกอได้ดีเลยค่ะ สูตรที่ป้าม๊อกจะทำนี้ใช้ได้กับเสน่ห์จันทร์ทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจันทร์แดงจันทร์เขียวจันทร์ขาวโกเมนนะคะ หรือจะเป็นเสน่ห์จันทร์หอมนะคะ ต้นนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์หอมค่ะ นี่ค่ะ ใบมันวาวเลยนะคะ เพื่อนๆใบใหญ่ด้วยค่ะ เสน่ห์จันทร์นะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ว่าแสงแดดจัดนะคะ เขาจะชอบแสงแดดแบบลำไรลำไรนะคะเพื่อนๆ แสงแดดแบบนี้นะคะ จะทำให้เขาใบสวยนะคะ แล้วใบใหญ่ขึ้นเร็วด้วยนะคะ ใบมันวาวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีวิตามิน บี รวมนะคะ บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็จะช่วยบำรุงลำต้นนะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบแข็งแรง ใบสวยงามนะคะ พร้อมกับระเบิดรากได้ดีนะคะ ช่วยแตกหน่อแตกกอได้ดีเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไข่นะคะ จะไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้นะคะ หนึ่งฟองนะคะเพื่อนๆในไข่นี่ก็มีโปรตีนสูงนะคะ บำรุงใบนะคะ ใบสวยใบมันวาวนะคะ ใบใหญ่ใบโตด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ป้าม๊อกก็จะตอกไข่นะคะ ใส่ไปในแก้วนะคะ เปลือกไข่นี้ป้าม๊อกก็จะใช้นะคะ บี้ลงไปเลยนะคะ บี้ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ครึ่งฝาค่ะ หรือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ไป ในไข่เลยนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ตีไข่ให้ละเอียดเลยนะคะ เปลือกไข่ก็ช่วยไล่พวกมดแมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะ เทน้ำใส่ไปในแก้วเลยนะคะ ให้เต็มแก้วเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะนำไปรดราดที่โคนต้นเขาเลยนะคะ ค่ะป้าม๊อกก็จะใช้นะคะ สูตรที่เราทำลงไปนี้นะคะ ลดลงไปที่โคนเขาเลยนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งแก้วเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ เปลือกไข่นี่ก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยไล่มดไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ สูตรนี้ป้าม๊อกก็จะทำสองอาทิตย์ต่อครั้งนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ รับรองเลยค่ะ เสน่ห์จันทร์ของเพื่อนๆนะคะ จะใบใหญ่ใบสวย ใบมันวาวอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด แชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ